ทำประชาคมบ้านบางเบ้ามีผู้เข้าร่วมเพียง 14 คน เมื่อเวลาประมาณ 19:30 น.ของคืนวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 ที่บริเวณศาลาประชุมหมู่บ้านบางเบ้า หมู่ที่ 1 ตำบลเกาะช้างใต้ นายจิตรพงษ์พัฒนสุข ปลัดอาวุโสอำเภอเกาะช้าง พร้อมปลัดอำเภองานปกครอง ได้เดินทางไปเข้าร่วมในการประชุมทำประชาคมประจำเดือนของหมู่บ้าน โดยมีนายมานพประสงค์ศิลป์ผู้ใหญ่บ้าน นายพงศธรสลักเพชร ประธานประชาคมของหมู่บ้านบางเบ้าให้การต้อนรับสำหรับการประชุมในครั้งนี้มีชาวบ้านบางเบ้าเข้าร่วมในที่ประชุมเพียง 14 คนเท่านั้น และมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเข้าร่วมอีกด้วย
เรื่องแรกก็
จากข้อมูลก็พบว่าชาวบ้านไม่ค่อยอยากเข้าร่วมประชุม
จริงๆก็ให้แจ้งเราทราบนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆเรานะครับ
เนื่องจาก
จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ในปัจจุบันนั้นภายในหมู่บ้านบางเบ้าเริ่มมีความคิดแตกแยกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ที่สองคือนายอำเภอคงม่วงมงคลนะครับนายอำเภอเกาะกูดนะครับ
และเริ่มจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ
ไปช่วยราชการจังหวัดนะครับใช้เวลาก็
นายจิตรพงศ์ได้กล่าวในที่ประชุมว่า
อยากได้อะไรขอท่านให้ นายอำเภอก็ขอ49ให้ยังไม่ได้เข้าเลยสเครียดอยู่นะแต่ไม่เป็นไรครับบอกท่านทำไปเถอะผมมาที่นี่ก็พยายามแก้ได้หลายเรื่องแล้วนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง สมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับเกี่ยวกับไม่ยาเสพติดช่วยกันก็ ท่านก็พูดเรื่องวิธีแก้ไงท่านยุบสภา นะแล้วก็ทาง
ของเผา ของ
กองพร้าวก็กองพร้าวนี่ที่ผมกะจะแยกนะฮะ
สี
ก็คงจะมีไก่แบ้นะครับ ไก่แบ้มากข้างคาจะเป็นบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็กองพร้าวอาจจะแยกสองหรือแยกเป็นแยกออกอีกหนึ่งหรือไงเดี๋ยวดูอีกทีดูยอดคนนี้ยังไม่รู้ยอดตอนนี้กำลังเช็คมาเดือนนึงยังไม่ได้เลยยังไม่รู้ยอด นะครับไม่ทำกันนะครับแล้วก็จะแยกหาดทรายขาวออก นะครับหาดทรายขาวออกอีกหนึ่งหมู่หรือสองหมู่เดี๋ยวดูอีกทีคือเรายังรู้ยอดเดี๋ยวเลือกตั้งตอนนี้รู้ยอดทันทีรู้ยอดก็ผมทำพูดเลยนะครับเพราะว่าได้ตัดปัญหาไว้ถามกันนั้นไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะเนื่องจากในหมู่บ้านห่างไกลและยาวมากนะครับทั้งยาวทั้งใหญ่คือหมู่บ้านใหญ่นะครับยาวก็ถือมันยาวไปคิดอะไรมากนะฮะ ก็เลยว่าจะลองนั่นแต่ว่ามันมาที่นี่ปัญหามากผมก็ถามว่าผมเครียดและหมาไล่เห่าได้ตามเลยนะวิ่งกันตับแตกก็เมนี่ปัญหามากเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะฮะวันนี้ก็เล่าเรื่องให้ทาง ที่ประชุมได้ฟังยังไงเราจะรู้ป่านี้ด้วยขอย้ำเลยเพราะว่าผมไปทำที่สำเร็จแล้วนะครับที่อำเภอ คลองใหญ่นะครับถ่ายรูปติดอยู่อย่างนั้นนะครับทำเป็นประวัติไว้ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจะได้ดูไอ้คนนี้มันหายไปแค่คนนี้อย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วก็เราพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยเราเพราะอะไรนิ้วมือนี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นสร้างวีรกรรมมาเยอะนะฮะในอำเภอก็เลยต้องไปสร้างปัญหาเรื่องมวลชนอีกเยอะนะครับต่อไปคือสิทธิพลทองภักดีนะครับปลัดเทศบาลอำเภอคลองใหญ่ ไอ้ปลัด